กินข้าวเนี่ยโอ้ยายากินข้าวคนน่ะ
คันกินอิ่มคันคันคันกินอิ่มเอานั่งบ่ได้มันออกของเก่าอ่ะ
เพิ่นน่ะ โอ้ฟังเพลงพร้อม
นี่แหละ อืม ด้านผู้ไทย
ต้มปลาคอ
มาเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกัน
นี่
เพราะว่านับมือมันเปิดเก่าต้น
ถ้าบ่กินข่อยกินยาหลายล่ะ
อืม
อืม
หาข้าวเช้าหาคือส่งกินนั่นนั่นอยู่ว่าติ
อืมกินเขาทั้งหมดเรา
ยาม
มื้อเช้ากิน
ก็กิน แซ่บอยู่ยังบ่เก่า
ยามเที่ยงยามแลงค่ะกินบ่ได้
บ่
บายผักพร้อมอุ้ย
แซ่บพอกินได้อยู่กิน
บ้าน
บ่มาจักมื้อ
สาม
หามื้อซอยแล้วก็ตากอืมอื้อเป็นบ่ยายบ่มบ่มใบยาสูบบ่ได้ซื้อจักเที่ยเมาบ่นี่ <laughs> ให้มันบ่
บ่บ่เมา
ให้มันบ่ยังอ้วนอยู่ไปขอผู้นั้นขอผู้นี้นะ <laughs> อืมซิมเมาบ่พุ่นว่าให้มันยังเมาบ่เมายายเอาไว้สีแขว
มันสีตะข้องแม่ใหญ่เกี่ยวตะข้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่หนิงพุ่นแหล้ว
เออนั่นของอัน
มันเมาเพิ่นปลูกดินแดงเด้
อืม
อันนี้ปลูกอยู่นี่
โอ้ยนนี่นะ
อืม
เออ